สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกระโปรงผ้าซิลผ้าชีฟองนะคะสั้นยาวมีคะนะคะ ลูกค้าค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต DA นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบักราคา 10,000 บาทค่ะ น้ำหนัก100 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าค่ะ 450-500 ชิ้นนะคะ ต้นทุนชิ้นหนึ่งประมาณการคร่าวๆนะคะ ลูกค้าค่ะ20 บาทนะคะ
อ่า
19 บาท 20 บาทก็ว่าได้นะคะ
ลูกค้าค่ะ อ่ะตัวแรกค่ะพี่เอลค่ะ Uniqlo ค่ะ
อุ้ยสวยจัง อ่ะตัวแรกนะคะลูกค้าค่ะเป็นสีน้ำตาล
อะไรแบรนด์อะไรแบรนด์อะไร
ก็ให้ดูแบรนด์ไงก็ดูทรง นะคะเรื่องพี่ตั้งแต่ตัวแรกเลยนะคะลูกค้าขาเข้ามาหรือยังเอ่ยฮัลโหลลูกค้าจ๋ามาเลยที่ท่านเรียกลูกค้าจ๋าไม่มั่นใจไม่กี่ท่านแล้วหนึ่งท่านขอบคุณลูกค้าที่เข้ามานะลูกค้าคะไปต่อแล้วนะคะอ่ะเป็นกระโปรงผ้าซิลชีฟองสั้นมีมายาวมีมานะคะคอกระเทินแล้วก็มีมานะคะลูกค้าค่ะ
อ๋อให้ดูทรง อ่ะมีมาคะ
คือเอาง่ายๆมันคะแบบนะคะ แต่ว่าเน้นเป็นซิลชีฟองนะคะ
คือไม่ใช่อะไรที่ทำมานะคืออยากรู้ว่าเขาล็อกยังไงนะกำลังพยายามอยู่นะคะแนะนำค่ะลูกค้าค่ะมีทั้งแบบว่าอัดพีชนะคะลูกค้าขาทรงแบบธรรมดาเนาะแล้วก็เป็นทรงแบบอาจจะเป็นทรง
ค่ะ
A ด้วยนะคะลูกค้าค่ะมีแทบทุกทรงเลยนะคะขาสั้นยาวมาเลยนะคะใส่ทำงาน
ค่ะ ใช่ ค่ะ ทรงของเราก็จะเป็นทรงที่หลากหลายเป็นรวมทรงนะคะลูกค้าค่ะแต่เน้นเป็นแบบว่าซิลชีฟองนะคะ
ใช่ค่ะวิขายคู่กับตัวที่ไลฟ์ไปเมื่อกี้ก็ได้
อุ้ย GU อ่ะสวยเลยดูค่ะ
สวยเลย
GU ลูกค้าจ๋าต้นทุน20 บาทได้ GU แล้วก็ได้เกรด A ด้วย
ใช่ค่ะ
คือเอาง่ายๆนะ80 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
กลุ่มราชการกลุ่มทำไร่ทำโอ้ทำนาทำสวนใช้ได้เหมือนกันเนาะแล้วแต่เนาะ ที่พูดผิดอะไรป่ะ
ใส่ไปเลี้ยงงัวน้อยได้อยู่ได้พี่เอ๋วได้อยู่นะลูกค้าคะ
ลูกค้าจ๋ากลุ่มนักเรียนนักศึกษาก็ได้นะคะกลุ่มคุณครูกลุ่มแบบว่าอะไรนะคะประชาชนก็ได้แล้วแต่อยากใส่นะคะ
ข้าราชการอุ้ยตัวนี้สวยอะลูกค้า
ใช่ค่ะ อุ้ยได้เลย
สวยมาก
ดอก
อุ้ย
ค่ะ
กระโปรงใช่ไหม กระโปรงใช่ไหมนะคะแนะนำค่ะลูกค้าค่ะผู้หญิงต้องมีอยู่แล้วแหละกระโปรงนะคะลูกค้าค่ะใส่กันทั่วไปใส่ง่ายใส่สบายเนาะตัวนี้ค่ะไม่อึดอัดนะคะ
ใช่ค่ะ ยิ่งเป็นหมวดนี้นะคะลูกค้าขาขายดีมากนะคะยิ่งแบบว่าลูกค้าซื้อ2กระสอบนะคะลูกค้าขาได้ส่วนลด 1,000 บาทด้วยนะคะได้เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคด้วยนะคะ 20,000 ลด 1,000 เป็นสมาชิกบัคด้วยแล้วก็หมวดนี้เป็นเกรด A ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ
เปอร์เซ็นต์เสียหายเจอบ้างนะคะลูกค้าค่ะ 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะลูกค้าค่ะโอ้สัญญามีมาค่ะเลยสวยเลย
ค่ะ โน้สวยอ่ะแบบนี้ไปลงวัยรุ่นเนาะนักเรียนใส่ได้นะคะลูกค้าคะยิ่งเป็นช่วงนี้ช่วงซัมเมอร์นะคะช่วงปิดเทอมนะคะลูกค้าคะสามารถหาอาชีพเสริมได้เลยให้ลูกให้หลานขายออนไลน์อยู่บ้านได้เลยนะคะลูกค้าคะ
ได้เลย ใช่ค่ะ โอ้ได้ ทุกวันนี้ยิ่งช่องทางออนไลน์เนาะพี่เอ๋เนาะขายง่ายนะคะลูกค้าคะสะดวกสบายนะคะลูกค้าคะไลฟ์สดก็ได้แบบว่าถ่ายรูปขายก็ได้ค่ะลูกค้าคะ
ได้เลย ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
IG นะคะลูกค้าคะ
ได้หมดนะคะน้ำค่ะ
YouTube นะคะได้หมดนะคะ
อุ้ยน้ำไม่น่าเชื่อบางตัวลูกค้าจ๋าอาจจะขายในราคา150
โอ้ยสวย
180ก็ได้ดูค่ะอุ้ยเลิศเลิศลูกค้าจ๋าต้นทุน20 บาทยั่วๆจ้า น้ำค่ะผิวมากนะคะ
เลิศเลิศเลยอุ้ยลูกไม้
20 บาทต้นทุน 20 บาทต่อชิ้นป้าดพี่ว่า150ได้เลยตัวนี้
อู้ได้นี่พี่แอลค่ะลูกไม้ลูกไม้หนูก็มาเลิศเลิศเลยสวยเลยค่ะลูกค้าขาต้นทุน 20 บาท
ค่ะ อ่ะสีดำอ่ะ
ไม่น่าเชื่อนะคะลูกค้าขาสวยอุ้ยลายดอกมาอีกแล้ว
สีดำบางตัวเราใส่เป็นนักเรียนนักศึกษาได้เนาะ
อู้ได้ นักศึกษาเนาะได้
ได้ใช่ค่ะสีดำเรียบๆแบบนี้เรา
พี่เอล
มีมาอู้ได้
ได้เลย
น้ำทำไมชอบดอกดอกนะคะน้ำค่ะ
<laughs> ชอบลายดอก
แล้วแต่คนชอบแต่พี่ชอบเป็นทรงเอนะคะน้ำเพราะว่าพี่อาจจะมีก้นนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าน้ำอ้วนน้ำก็แบบว่าชอบเป็นลายดอกๆนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยว ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้ค่ะพี่เอลค่ะ
ลูกค้าจ๋ามวลนี้เป็นกระโปรงผ้าซิลชีฟองนะลูกค้าคะพระแบบนะคะแต่เน้นผ้าซิลชีฟองนะคะอุ้ยสวยอ่ะดู
ใช่ค่ะ
ป้า ต้นทุน 20 บาท
สีแดงแรงฤทธิ์ของหนู
ลูกค้าจ๋าต้นทุน20 บาทต้นทุน20 บาทไม่น่าเชื่อได้เกรด A ด้วย
ใช่ค่ะ
คุณภาพของเราจะเต็มนะคะลูกค้าคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
อุ้ยสวย
แพ็คนี้100 โลราคา 7,500 บาทนะคะ
10,000
อ๋อ10,000 บาทค่ะขอโทษทีค่ะ
10,000 บาทถ้วนนะลูกค้าค่ะ 100 กิโล
ใช่ค่ะ
10,000 บาทถ้วนนะคะลูกค้าค่ะ
อ๋อ
โอ้ย7,500เมื่อกี้มันสูด
เปลี่ยนตากล้องเปลี่ยนขออนุญาตเปลี่ยนตากล้องลูกค้าจ๋าเอาอยู่เฉยๆลดราคาให้ลูกค้า
10,000 บาทนะคะลูกค้าค่ะขออภัยด้วยนะคะ10,000บาทนะคะ 100
ขออภัยด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
เราอยากขยี้สิเราอะ
กิโลนะคะลูกค้า
ลูกค้าจ๋าต้องขออภัยด้วยนะคะ
คนละรายการนะคะ
คนละรายการนะคะลูกค้าอุ้ยสวยจังค่ะ
คนละรายการนะคะ แนะนำค่ะลูกค้าคะ10,000
สวยมาก
บาทถ้วนเท่านั้นนะคะ 100 กิโลค่ะลูกค้าคะเน้นที่ต้นทุนนะคะลูกค้าคะเฉลี่ยประมาณ20
ค่ะค่ะ
บาทนะคะ
20 บาทอุ้ยน่ารัก
ลูกค้า ทั้งนี้ทั้งนั้นให้เน้นที่น้ำหนักนะคะลูกค้าค่ะ100
ใช่ค่ะ
กิโล
100 กิโลให้เน้นที่น้ำหนัก100 กิโลไม่ว่าให้เน้นที่เกรด A ลูกค้าจะให้เน้นที่เกรด A ด้วยนะคะ
เลิศเลิศยั่วๆกันไปเลย
คุ้มมากอ่ะแทบจะไม่ต้องซักอ่ะถ้าไม่เสียหายถ้าไม่ต้องเปื้อนดำก็ขายได้เลยนะคะน้ำคะเพราะเนื้อซิลชีฟองเขาข้อดีเขาจะเยอะมากลูกค้าขาหยิบมาคือไม่สะบัดปึ๊บ
ใช่ค่ะ อ่ะ ได้เลยอ่ะสะบัดให้ดู
ขายได้เลย 79 89 99ได้นะลูกค้าค่ะบางตัวที่สวยๆขาย101 ได้นะคะ120 150ก็ได้นะคะ
อ่ะ ได้เลย แนะนำค่ะ ใช่ค่ะยั่วๆเลิศๆกันไปเลยค่ะลูกค้าค่ะ
ขาย 59ยังไม่ขาดทุนเพราะว่าต้นทุนของเขาลดมาก20 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า ต้นทุน20 บาทนะคะขอสะบัดต่อนิดหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋า
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยตัวนี้พี่แอว
ค่ะ อุ้ยตัวนี้ทรงสวยอะขอประชันได้ไหม
สีคล้ายกันเลย
อุ้ยเลิศมากใส่มาทำงานได้ไหมคะนะ
อุ้ยของหนูเป็นหางปลาด้วยหน้าสั้นหลังยาว
หน้าสั้นหน้าสั้นหลังยาวนะคะเรามีมานะคะสีดงสีดำแบบนี้นักเรียนนักศึกษาก็ใส่ได้เนอะ พี่ว่าได้นะ
ได้ค่ะพี่แอลค่ะได้
เนอะ นักเรียนนักศึกษาแบบนี้ก็ใส่ได้อุ้ยน่ารักจังป้าลูกค้าจ๋าสีดำตัวนี้น่ารักน่ารักดูแล้วมันอินโนเนะชิคุคิคิคินะคะลูกค้า
อะไร อะไรภาษาอะไรคะพี่แอลคะ
ภาษาวัยรุ่นชิคุมันชิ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 คุคุกินะลูกค้าค่ะ
โอ้ น่ารักมากค่ะ
ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลูกค้าค่ะอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปสะบัดต่อที่เก่งๆนะคะลูกค้าค่ะ
นี่แบบนี้น่ารักค่ะลูกค้าค่ะวัยรุ่นเนาะชอบใส่นะคะนักศึกษา
อุ้ยได้อะ แต่พี่ว่าหนึ่งกระสอบมันหลากหลายนะคะวัยรุ่นใส่ได้
โอ้โหได้ทุกวัยใช่ค่ะ
นะคะผู้ยงผู้ใหญ่ใส่ได้นะคะหมวดนี้ยิ่งใส่สบายแล้วกระโปรงเนาะ
ใช่ค่ะ
แบบว่าใส่สั้นๆแบบนี้ลมก็จะเย็นๆดีหน่อยนะคะลูกค้าค่ะ
ใส่กางเกงซับอยู่
อ๋อ
อ่ะ
สั้นๆหน่อยลมเย็นดีใส่สั้นพอกระเทินก็ลมเย็นดีดีเด้เด้ลูกค้าจ๋า
โอ้ตัวนี้สวยอ่ะ
อุ้ยน่ารักอุ้ยน้ำคือมันเป็นแบบว่าพีชระบาย
สวย เอาจริงๆถ้าคนอื่นก็ใส่แบบนี้ถ้าพี่แอลดึงขึ้นมานี่ได้ค่ะลูกค้าค่ะเป็นกระอกได้นะคะพี่แอลนะคะความสูงก็จะพอดีพอดีนะคะ
ค่ะ นะ เรามาด้วยกันปะ
เอามาด้วยกัน
ลูกค้าจ๋าไม่เครียดไม่เครียดนะคะช่วงบ่ายแบบว่าบ่ายแก่ๆพบเจอเราอีกแล้วนะคะสำหรับหมวดนี้ก็เป็นกระโปรง
อุ้ยสวยอ่ะ
เน้นนะ ผ้าซิลชีฟองไซส์ใหญ่เรามีมาเรื่องไซส์เราค่ะลูกค้าจ๋าไซส์
สวย
S ไซส์ M ไซส์ XL แบบนี้เรามีมานะคะ
อ่ะ ใช่เพราะว่าลูกค้าค่ะสังเกตกระโปรงส่วนใหญ่เขาจะมีแบบอะไรนะยังยืดอ่ะ
ค่ะ
ยังยืดติดมาด้วยนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นแบบว่า10ข้างก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ
เราแบบหลากหลายเน้นหลากหลายไว้ก่อนนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยพีชน่ารักจัง
โอ้ป้ายห้อยมือหนึ่งมาเลยมือหนึ่งเราก็มีติดมาค่ะลูกค้าค่ะมีคะมานะคะ
ใช่ค่ะ
เว้ยนี้เป็นมุ้งข้างนอก
เป็นมุ้งเราก็มีหมานะคะอุ้ยน้ำดูสวยจัง น้ำสว้ยมากลูกค้าจ๋าไม่น่าเชื่อต้นทุน20
อุ้ยสวยแท
บาทสวยมากสีแดงตัวนี้บอกว่าเลิศมากขาย80 บาท100 120 150 100โอ้200ได้เลยนะคะลูกค้าขา
ได้เลย หรือว่าลูกค้าเนาะสำหรับท่านใดที่แบบว่าขายเสื้ออยู่แล้วเอาไปจัดเซ็ตคู่ได้หรือว่าใครยังไม่มีเสื้อค่ะลูกค้าค่ะเรามีนะคะลูกค้าค่ะสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายเป็นเซ็ตเนาะเสื้อกับกระโปรงคู่กันนะคะลูกค้าค่ะได้เลย
ได้เลย ได้ค่ะคือแบบว่าเข้ามาที่บัคที่เดียวนะคะลูกค้าค่ะครบวงจรค่ะน้ำค่ะไม่ต้องไปที่อื่นแล้วเพราะว่าสินค้าของทางบริษัทบัคเรามีทุกรายการ
ใช่ค่ะ
มีของแปลกๆกางเกงในยกทรง sport bra ลูกค้าจ๋าผ้าเช็ดหน้ารองเท้ากระเป๋านะคะลูกค้าค่ะผ้าห่มนะคะลูกค้าค่ะที่ปิดหู
โอ้โห
ครอเฟอร์เสื้อเฟอร์เรามีหมดลูกค้าจ๋ามาที่บัคที่เดียวครบวงจรนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะอยากขายอะไรขอแค่ request มาค่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะเรามีแทบจะทุกรายการนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยิ่งเหมือนที่น้ำแจ้งว่าทุกวันนี้ลูกค้าไม่ต้องมารับสินค้าเองก็ได้
อ่า
สั่งออนไลน์ได้เลยลูกค้าจ๋าสามารถกระจายสินค้าทั่วประเทศค่าขนส่งเราก็ไม่แพง80 บาทถึง300 บาทถ้า45 กิโล
ใช่ค่ะ
ถ้า 100 กิโลก็มา400ถึง600 บาทนะคะลูกค้าคะหรือว่าลูกค้าอยู่ละแวกแถวๆนี้เหมือนวัดโพแจก็สามารถเข้ามารับเองได้
อ่ะ
นะคะมาดูตัวอย่างหน้างานก่อนก็ได้นะคะลูกค้าขา
ใช่ค่ะ เข้ามาได้ทุกวันนะคะลูกค้าค่ะไม่มีวันหยุดนะคะเข้ามาทุกวันได้เลยนะคะลูกค้าค่ะเปิด5โมงเช้านะคะปิด 5โมงเย็นเอ้ย
ค่ะ เปิด5 โมงเช้า
เปิด9โมงเช้า
โอ้ ยเปิด5 โมงเช้า
เปิดเนี่ยว่าจะไม่หลุดแล้วนะอุตส่าห์แอคมาตั้งนานนะลูกค้าค่ะเปิด9โมงเช้านะลูกค้าค่ะปิด5โมงเย็นนะคะพักเที่ย่ง 1ชั่วโมงนะคะ
ใช ค่ะ ไม่ใช่เปิด5 โมงนะคะลูกค้าค่ะเปิด9 โมงเช้านะคะ
เปิด อุตส่าห์แอคมาตั้งนานหลุดได้ไงเนี่ยโอ้
ความสวยของเรายังไม่หมดลูกค้าจ้ะ
ยอะ วันนี้ป้ายห้อยมือหนึ่งค่ะลูกค้าค่ะ
เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้
เอาป้ายอยู่ไหน ป้ายอยู่ไหน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ไปห้อยมือหนึ่งมาเลย
ลูกค้าขาพูดคุยกันได้นะคะ ต้องการสินค้าหมวดอะไร เดี๋ยวประมาณการวันที่5ที่ 6เดี๋ยวจะมีสินค้าเข้ามารอบใหม่นะคะ
อ่ะ
ลูกค้าคะต้องการหมวดอะไรเอ่ยเด็กไหมคะผู้หญิงผู้ชายสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าคะต้องการสินค้าหมวดอะไรนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบว่ายังไม่เคยติดต่อกับบัคนะคะลูกค้าคะ
แฝดไหมคะ
อยากโทรคุยนะคะแบบว่าอยากด่วนอยากเร็วนะคะลูกค้าคะเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจนะคะลูกค้า5-6เบอร์โทรได้เลยทุกเบอร์นะคะชอบเบอร์ไหนโทรเบอร์นั้นได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ แฝดไหมคะตากล้อง
คล้ายๆกัน
ใช่เหรือคะตากล้องจำกล้องจำได้
อันนั้นยาวกว่านี้จ้ะ
โอเคสวยแต่คนละสีใช่ไหมคะอ่ะไปต่อนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะเป็นแบบว่ากันยุงนะ
อ่ะมี
ตัวนี้ใส่แบบ
สวยเลย
ฟุ้งฟิ้งลูกค้าจ๋าด้านในเขาเป็น
พี่แอลดูสิ ลายจุด
ลูกไม้ลูกค้าจ๋าด้านนอกเขาเป็นมุ้งเขาเป็นซับในตัวนี้ทำไมสวยน่ารักจังลูกค้าจ๋าไม่น่าเชื่อต้นทุน20 บาท
โอ้โห
ให้ด่วนให้เร็วให้ไวลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าต้องการขายกระโปรงผ้าซิลชีฟองแนะนำเป็นกระสอบนี้เลยหรือว่าจะรับเพิ่มก็ได้
อ่ะได้นะคะคุ้มมากนะคะลูกค้าคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ อ่ะ เรายังไม่รื้อถึงแบบครึ่งกระสอบเลยความสวยของเรายังไม่หมดนะคะลูกค้าค่ะนี่เราประมาณการคร่าวๆนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นต่อเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้ประมาณการคร่าวๆนะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะ
อุ้ยสวย สวยเลย
สวย เป็นลูกมงลูกไม้เราก็มีมานะคะลูกค้าค่ะ โอเคค่ะทวนรายการนะคะลูกค้าค่ะหมวดนี้เป็นกระโปรงผ้าซิลชีฟองนะคะสั้นยาวขาแบกนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต DA นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 10,000 บาทค่ะน้ำหนัก100 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าคะ450-500 ชิ้นนะคะต้นทุนชิ้นหนึ่งประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าขาย20 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Facebook นะคะเว็บไซต์หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากไว้1ช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ